สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อคลิปที่แล้วอาจารย์ แนะนำรุ่นพี่ที่เรียนปวชไป มาวันนี้อาจารย์มีโอกาสได้แนะนำรุ่นพี่ปวส ให้น้องๆนักเรียนได้ ฟังกันว่า มาเรียนที่นี่วิทยาลัยอาชีวศึกษาชุติยาบริหารธุรกิจเป็นไงบ้าง สาขาแรกที่อาจารย์อยากจะแนะนำก่อน เชิญแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวจุฑาทิพย์ มุสิเกตนะคะ อยู่ชั้นปวสนะคะ จบจากโรงเรียนนายมวิทยาคารจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ตอนที่อาจารย์ไปแนะแนว เป็นไงบ้างพอฟังแนะแนวรู้สึกยังไง
รู้สึกว่าตอนแรกยังไม่ตัดสินใจนะคะ ว่าจะมาเรียนที่นี่ ก็เลยไปติดตามเพจของโรงเรียนดูค่ะ ก็ รู้สึกน่าสนใจ ก็เลยไปบอกผู้ปกครองค่ะ ก็ยังมาเรียนที่นี่ค่ะ ก็เลยมาสมัครเรียนค่ะ
ดีแล้วพอเข้ามาเรียนเป็นยังไงบ้าง
ได้ปฏิบัติจริงนะคะ สถานพยาบาล ปฏิบัติจริงเรียนจริงเรียนไม่กดดันเลยค่ะ อาจารย์เป็นกันเองค่ะ
เครื่องไม้เครื่องมือ
เครื่องไม้เครื่องมือครบค่ะ
ครบนะมีครบ
ได้ปฏิบัติจริงทุกอย่างเลย
ถ้าสมมติว่า รุ่นน้องดูแล้วอยากมาเรียนกับเราเราจะชักชวนรุ่นน้องมาเรียนกับเรายังไง
อยากให้น้องๆมาเรียนที่โรงเรียนของเรานะคะ ปฏิบัติจริงค่ะ อาจารย์สอนดีมาก เรียนไม่กดดันเลยค่ะ เครื่องไม้เครื่องมือ อาจารย์จะสอนทุกอย่างค่ะทำไม่เป็นอาจารย์ก็จะสอนค่ะ
นี่คือรุ่นพี่ที่เรียนธุรกิจสถานพยาบาล ลำดับต่อไปมาฟังรุ่นพี่คนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหน เริ่มเลย แนะนำตัวครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายอุทัยพับเพิงครับจบจากโรงเรียนกันทรวิทยาคมครับ อยู่ระดับชั้นปวส1สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลครับ
ตอนอาจารย์มาแนะแนวเป็นไงบ้างรู้สึกไงพออาจารย์มาแนะแนวได้ฟังแล้ว
รู้สึกว่ามันน่าสนใจดีครับแล้วก็โควต้ามันดีด้วยครับ
พอเข้ามาเรียน
เข้ามาเรียนอุปกรณ์ครบทุกอย่างครับแล้วก็เรียนสนุกอาจารย์เป็นกันเองด้วยครับ
เราพักในหอที่วิไลจัดให้หรือไหน
ส่วน ผมพักอยู่ในหอของที่วิไลจัดให้ครับ
การเดินทางเป็นไงบ้าง
การเดินทางมารถของตัวเองครับ
สะดวกเนาะ
ครับผม
สมมติว่าน้องๆได้ฟังคลิปวิดีโอ แล้ว อยากจะชวนน้องๆมาเรียนเราลองชวนน้องๆมาเรียน
ผมแนะนำให้มาเลยครับเพราะว่า มันมีทุกอย่างพร้อมที่จะ เรียนนะครับ
จะฝากอะไรถึงน้องๆสมมติว่าน้องๆโรงเรียนอาชีววิทยาสยามเนี่ย เราจะฝากอะไรถึงน้องๆบ้าง
อยากฝากว่าน้องๆที่แบบสนใจในเรื่องของพวก อะไร
เรื่อง
ครับพวกเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นี้แนะนำพี่แนะนำเลยนะครับว่าให้มาเลยครับ
เอาอย่างนี้
เพราะมันง่าย
ถ้าน้องๆสนใจ อยากจะมาเรียนในสาขาคอมพิวเตอร์ก็ติดต่อรุ่นพี่เข้ามา หรือติดต่ออาจารย์แนะแนว
ใช่ครับ
ก็ได้ นะลำดับต่อไปฟังรุ่นพี่อีก ท่านหนึ่งในสาขาเดียวกัน ช่วยแนะนำตัวด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐยาบุญพาค่ะ จบมาจากโรงเรียนอนุบาลพุทธเมตตาค่ะ อยู่จังหวัดอุบลนี่แหละค่ะ
เรียนระดับ
ปวส.1ค่ะ สาขาการบัญชีค่ะ
ตอนอาจารย์ไปแนะแนวเป็นไงบ้าง
ก็โอเคค่ะ ฟังอาจารย์แนะแนวก็ พอได้ค่ะ ก็ชอบในสาขานี้ก็เลยมาตามที่อาจารย์แนะแนวค่ะ
พอมาเรียนจริงๆรู้สึกยังไง
ก็โอเคค่ะ ตามที่อาจารย์ไปแนะแนวเลยค่ะ ค่ะ
เราจะแนะนำน้องๆมาเรียนกับเรายังไง
แนะน
ว่าสมมติว่าน้องๆสนใจ
ำให้มาค่ะ อาจารย์ไปแนะแนวก็ดีค่ะ มาแล้วก็ดีค่ะ อาจารย์เป็นกันเองน่ารักค่ะ น่ารักน่ารักทุกคนเลยค่ะ
ของเราพักอยู่หอพักที่วิทยาลัยจัดให้หรือเราพักเอง
หอพักเองค่ะ
เราเดินทางมาไง
มากับเพื่อนค่ะ
มากับเพื่อน มากับเพื่อนเนาะแสดงว่าไม่ได้ติดขัดอะไร
ค่ะไม่ติดขัดค่ะ ค่ะไม่ติดขัด
วันนี้อาจารย์พารุ่นพี่ทั้งสามคนมาแนะแนวมาแนะนำ ให้พวก น้องๆได้ดูกัน สาขาไหนที่รุ่นพี่แนะนำไปหรือใครสนใจก็อาจจะไม่ติดต่ออาจารย์อาจจะติดต่อรุ่นพี่ในเพจในเฟซของรุ่นพี่อาจารย์เชื่อได้ว่า น้องๆทุกคนรู้จักรุ่นพี่รู้จักเพจรู้จักเฟซเราก็สามารถ ทักมาได้หรือไม่ก็ทักไปในเพจ วิทยาลัยอาชีวศึกษา ชุติยา สมัครเรียนสามารถสมัครเรียนได้เลยนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วต้องขอขอบคุณ พี่ๆทั้งสามคนที่มาแนะนำในวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ